ก็ละครของที่ที่ทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคะคือละครเรื่องเนี้ยเป็น ละครที่ค่อนข้างเป็น แผลความรักของแต่ละรูปแบบ
แต่ละรูปแบบ
เออ
ใช่แล้วก็ขวัญเชื่อว่าในเวลาคนที่เราเจอปัญหาความรักเราจะคิดว่าเราทุกข์มากแล้วเราทุกข์ที่สุดแล้วเราออกมาจากมุมมองของตัวเองก่อนแล้วมาในมุมมองของความรักห้ารูปแบบที่เราสร้างขึ้นมาเราจะได้รู้ว่า สิ่งปัญหาที่เราเจอเนี่ยอาจจะหาวิธีทางออกแบบ ที่เราแสดงออกมาให้ทุกคนดูเพื่อที่จะได้ ดูละครมาเป็นศิลปะสอนดูตัวเรา
อินหนักไหมครับกับบทนี้เอง
เออน้ำตาท่วมมากเลยแค่ใน teaser เมื่อกี้
โหหนักมากละครเรื่องนี้เป็นละครที่หนักมากแล้วก็ซับซ้อนมาก เพราะว่าเป็นความรักที่นอกเหนือจากเออในในในซีรีส์ของช่องขวัญนะคะจะเป็นความรักที่เขาไม่ได้รักเราแล้ว ก็ไม่เชิง
อืม
ก็ยังรักอยู่แต่แต่มันก็จะมีไคลแม็กซ์ที่มันแบบเฮ้ยไม่ได้อะเขาไปกับเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะมีสุดท้ายดีเอ็นที่เราจะแบบเราจะหาทางออกรูปแบบของความรักยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องนี้ใช้
แต่เราอยาก
เรื่องนี้ใช้พลังเยอะแค่ไหนคะขวัญ
มีร้อยไปร้อยยี่สิบเลย
เออ
โอ้ใช่เพราะว่ามันคือเครียดด้วยไงที่ว่าบทไม่ใช่ว่าแบบเชิงเดียวอ่ะคือเขาซับซับซ้อนหลายหลายชั้นเชิงด้วยแล้วการที่เราเป็นหมอเขาก็จะมีความร้องไห้มีความเสียใจในรูปแบบอีกมิติหนึ่งที่แบบ เขาจะมีการคิดวิเคราะห์ก่อน อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ในเรื่องที่เราประสบพบเจอมามันเป็นเรื่องที่เรา ใช้ความรู้อย่างเดียวไม่ได้
เราอยากให้พลังเขาเรียกนะพลังบวกกับสาวๆยังไงบ้างที่แบบเออ ดันชีวิตไปตรงกับบทที่เราได้รับเล่น มันมีนะ
ถ้าทุกคนดูนะแล้วชีวิตตรงกับในไทยลีของขวัญนะคะ
อ่าฮะ
จะบอกว่า ยิ้มกับตัวเองเข้าไว้
อืมมันหนัก
เพราะว่ามันหนักมากแล้วเราไม่รู้เราจะทำอะไรได้แล้วเราบังคับไม่ได้ด้วยก็ขอให้ยิ้มกับตัวเองแล้วก็หาทางออกในความสุขของตัวเราให้ดีที่สุดก่อนว่าเราจะอยู่เพื่อรักหรือว่าเราจะถอยออกเพื่อให้เรามีความสุข แบบไหนก็ได้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนซึ่งซึ่งขวัญก็เข้าใจในในสองมุมมองนะ
อืม
ขวัญก็จะมีใน part ที่แบบเออไม่เป็นไรก็อยู่ไปอย่างนี้แหละ
อ่า
อ่า
ก็ได้
อ่า
หรืออีกใน part หนึ่งที่แบบ เออฉันก็อยากมีคู่ชีวิตที่แบบเออจูงมือแบบมีลูกด้วยกันมีครอบครัวด้วยกันอย่างเงี้ยก็ มันก็เป็นเป็น part ที่ ไอ้นี่บอกไม่ไอ้นี่ก็บอกโอเคอยู่เถอะเงี้ย
เรียกว่าสถานการณ์ขึ้นอยู่แต่ครอบครัวแต่ละคน
ใช่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน
แบบฝากละครเรื่องนี้
ฝากละครเรื่องนี้หน่อย
ค่ะก็ฝากซีรีส์ด้วยนะคะ
ซีรีส์ละ
ค่ะ
ขอโทษ
ฝากซีรีส์ด้วยนะคะในเรื่องเออ
ขอโทษค่ะช่องที่สาม
ไม่ยาก
เปลือกรักอมลวง
เกือบจะดีอยู่แล้ว
เรื่องนี้นะเหรอ
เกือบจะดีแล้ว
เออ
ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะในซีรีส์เรื่องเปลือกรักอมรวงนะคะก็เป็นศิลปะของความรักในการที่เราทนทุกข์ทรมานเจ็บปวดแสนสาหัสในห้ารูปแบบแต่ว่าห้ารูปแบบที่เราสะท้อนออกมาก็จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกันก็ลองดูแล้วก็เผื่อสะท้อนเอามาปรับใช้กับชีวิตของตัวเรานะคะแล้วก็ผู้ชายดูได้จะได้เข้าใจผู้หญิงมากขึ้น
เออ
เออ
ผู้หญิงดูได้ดูดีแล้วก็เด็กๆก็สามารถดูเอาไว้แล้วจะได้เลือก พูดในชีวิตที่เราจะได้แบบเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้แบบนี้เสี่ยงที่จะเป็นทันแบบนี้เสี่ยงที่จะเป็นพี่โอมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะลองดูค่ะวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้ค่ะ
อัปเดตเรื่อง ยา อะไร
ค่ะ
ยังไงคะ
ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ดนะคะเพราะว่าคือเราก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ที่ช่องในการที่ว่าเปิดเปิดกว้างโดยการที่ให้ขวัญเป็นคนแรกในการที่ขวัญสามารถไปรับเอ่อรายการที่อื่นได้รับละครที่อื่นได้
เออ
ค่ะ
แล้วก็เอ่ออย่างสมมติถ้าที่ช่องมีละครอะไรให้อย่างเงี้ยก็แบบเออหนูก็ยินดีที่จะกลับไปเล่นละครที่ช่องเจ็ดเหมือนเดิมค่ะก็เป็นอีก part ที่เราได้เป็นนักแสดงเต็มตัวฟรีแลนซ์ที่อิสระ
ก็คือไม่ได้มีการเซ็นกับทางช่องเจ็ดอะไรยังไง
เออที่ช่องเจ็ดให้โอกาสขวัญออกมาค่ะในการที่แบบปล่อยเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็คือเหมือนกับเราที่ผ่านมาขวัญก็ช่วยงานช่องทุกอย่างเสมออะไรงานวงงานมวยขวัญก็ไป
เออ
โสด
เรียกว่าเป็นสัญญาใจหรือเปล่า
เออเราไม่ได้สัญญาแล้วล่ะค่ะคือมันมากกว่าการที่จะเป็นสัญญาใจเพราะว่าขวัญเติบโตมาเนี่ยเราก็มีผู้ใหญ่หลายท่านที่สร้างเรามาอย่างเงี้ยอย่างผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ดก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่สร้างขวัญมาด้วยเหมือนกันอย่างวันนี้พี่ออฟก็เป็นอีก
อืม อืม
อีกหนึ่งท่านที่สร้างขวัญด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนมีข่าวช่วงหนึ่งว่าขวัญกลับไปเซ็นกับช่อง
เซ็น
ค่ะ
ครั้งหนึ่งอันนี้คือไม่ได้เซ็นหรือว่ายังไง
ใช่ ก็เซ็นค่ะแต่ว่าที่ช่องเขาก็คือแบบว่าเหมือนให้โอกาสขวัญเป็นอิสระเพราะว่าเราก็อยู่ในจุดที่เรา อยู่มานานพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่สามารถออกไปทำงานข้างนอกได้
แต่ก็คือยังอยู่ในสังกัดช่องเจ็ด
ไม่อยู่แล้วค่ะเป็นฟรีแลนซ์เป็นอิสระ
ก็คือ ก่อนหน้านั้นคือมีการเซ็นแล้วก็มีการพูดคุยกันอีกรอบหนึ่ง
ใช่คือด้วยการที่ที่ผ่านมาก็จะแบบว่ามีเอ่อพี่ๆผู้จัดหรือว่าทางรายการด้านช่องรายการต่างๆอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเออให้น้องไปออกหน่อยได้ไหมแต่ด้วยการที่พอเราไปไม่ได้หลายๆอย่างเราผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ดก็เลยคิดว่าให้โอกาสขวัญไปทำงานตรงนี้ดีกว่า
แสดงว่าสัญญาที่ขวัญเซ็นไปก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าเป็นโมฆะไปเลย
ก็ให้เป็นอิสระ
อ่า
ค่ะคือตอนนี้ขวัญก็คือเรียกง่ายว่าเป็นอิสระรับงานได้ทุกที่เป็นฟรีแลนซ์
ใช่ค่ะก็ไปได้กว้างมากขึ้นอย่างเมื่อก่อนก็คือแบบอาจจะทำอะไรไม่ได้เลยแต่ว่าตอนนี้ผู้ใหญ่ก็คือให้ให้โอกาสในการทำงานของเราเปิดกว้าง
เป็นไงคะพอเป็นฟรีแลนซ์ของเราโอกาสในการรับงานมันท้าทายยังไงบ้างมันหลากหลายยังไงบ้าง
ก็คือจริงๆเราก็เหมือนเดิมนะคะไม่ว่าขวัญจะเซ็นช่องหรือไม่เซ็นช่องเพียงแต่ว่าตอนนี้ขวัญสามารถรับรับปากได้เต็มปากว่าแบบเออขวัญสามารถทำงานร่วมได้หมดไม่ว่าจะแบบที่ไหนใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ดก็ได้ให้โอกาสขวัญได้เปิดกว้างขวัญแล้วก็ให้เราเป็นคนแรกด้วยในการที่เราแบบโตมาตรงนี้แล้วก็ยืนหยัดได้ได้ด้วยตัวเอง
แต่คือถ้าช่องมีละครก็เราก็พร้อมทำไปเล่น
ใช่ก็ยินดีเหมือนเดิมค่ะใครเรียกเราก็เราไม่ได้โตมาโดยการที่แบบว่าเราเราแค่คนเดียวอ่ะเราโตมาจากที่ทุกคนสร้างเรา
สแกนงานมากขึ้นไหมคะหลังจากนี้หลังจากที่เราแบบเป็นอิสระเต็มตัว
อุ้ยไม่ต้องสแกนงานเลยค่ะเพราะว่าทุกคนสแกนงาน
Welcome
ทุกคนสแกนงานให้ขวัญหมดเขาก็จะแบบว่าขวัญพี่ว่างานนี้ดีนะพี่
อ่า
อ๋อมีตัวช่วย
งานนี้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 ใช่
<laughs>
แบบเออขวัญพี่ว่างานนี้ขวัญน่าไปนะรายการนี้ขวัญน่าออกนะแต่
อ่
อ๋อ
คือที่ผ่านมาหนูอาจจะแบบว่าเออหนูยังไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าติดเงื่อนไขบางอย่างแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบพี่ๆทุกคนบอกว่าเออพี่ตัดสินใจให้ดีแล้วเราก็
า
go on เต็มที่
อิสระแล้วงานลุมเลยไหมคะ
แน่นไหมคะ
ก็ก็เรื่อยๆค่ะก็ดีค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
อัปเดตหัวใจหน่อย
ะ
เห็นเมื่อกี้พูดว่า
อ๋อ
เอออ๋อ
โสดโสดยังไง
เออเออเออใช่ใช่
อ๋อ
ยังไงคะในละครแบบว่าเออ
ยังไงเราโสด เราโสดเออ
ค่ะ
ชีวิตจริง
ก็โสดเหมือนเดิมค่ะ
อ่า
ส่วนสะบัดผม
โสดอีกเหรอ
โสด
สะบัดผม
มันต้องสวัสดิ์ไม้ผม
โสดสวยเหมือนเดิม
แล้วสวยขนาดนี้ยังโสดอีกเหรอ
เออ
ว่าอบนั่นอาจจะสวยเกินไป เขาบอกว่าผู้หญิงเก่งผู้หญิงสวยทำงานเก่ง
เออ
หาแฟนยาก
เออ
ก็ต้องตรงกับเราเลยใช่ไหม
ตรงกับเราเลยค่ะ
เออ
ก็เลยตอนนี้กะว่าจะหาสักคนนึงมาเทคโอเวอร์ร้านทำเล็บเราไปเลย เราจะได้หยุดสักอย่างแล้วเราจะได้เอาเวลาไปมีแฟน
จริงๆมีคนแบบว่าแนะนำใครต่อใครให้ไหมคะขวัญ
เออ เออมีคนเข้ามาหรือเปล่า
ไม่มีเลยค่ะวันวันหนึ่งก็อยู่แต่ที่ร้านทำเล็บ
เออ
หนูก็เลยอยากจะหาใครที่ถ้าอยากจะเปิดร้านทำเล็บนะคะเทคโอเวอร์ร้านทำเล็บขวัญได้เลยขวัญจะได้เอาเวลาตรงนี้ไปหาแฟน
อันนี้จะพูดจริงพูดจริงปะเนี่ย
อันนี้พูดจริงหรือพูดเล่นขวัญ
พูดจริง
เออ
เพราะว่าทุกวันนี้ขวัญก็คือถ่ายรูปกับแฟนคลับอยู่กับช่างทำเล็บ
เออ
แล้วก็นั่งทำเล็บตัวเองแล้วขวัญรู้สึกว่าเอ๊ะเล็บมันเป็นอุปสรรคทำให้เราไม่มีแฟนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็คือเราหาคนมาเทคโอเวอร์ร้านเล็บเราดีกว่าแล้วเราไปหาแฟน
ไม่เรื่องเทคโอเวอร์ร้านนี้ก็คือเรื่องจริงที่จะบอก
เรื่องจริง
ประกาศได้
ก็คือโสดไอโสดเก่งแซ่บอะไรอย่างเงี้ย มันจะเราจะไม่ลดสเปคตัวเอง ไม่ลดมาตรฐานตัวเองใช่ไหมเพื่อที่จะมีแฟนหรือว่ายังไง
ขวัญไม่ได้เจอใครเลยค่ะจริงๆเพราะว่าอยู่แต่ร้านทำเล็บ
ขวัญอยู่ในเล็บ
ก็จะมีอาจจะมีแฟนเป็นช่างทำเล็บได้ถ้าอยู่นานกว่านี้
เอ
เออ
หรือว่าเราจะไป
เลยที่ไหน
ก็
อุปสรรคของการไม่มีแฟน
มูไหมไปมูแบบว่าขอพร
ตอนนี้ต้องถอยออกจากร้านทำเล็บก่อนค่ะ
เออ เออ
ใช่
เออ
มีคนชวนไปมูบ้างไหมคะขวัญแบบว่าขอที่นี่ดีขอที่นี่ดี
ไปแล้วไปถึงเชียงใหม่ก็ไปแล้วที่ไปไหว้ขอพระเยอะๆไม่ได้ขอเงินขอคู
เออ่ได้บ้างไหมฮะได้บ้างไหม
เออได้บ้างไหมคะ
ก็โสดนี่ไง
แล้วมันมีแวะแวะมาแวะเวียนบ้างไหมคะขวัญ
เออไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
ก็มีบ้างค่ะ
อืม
อันนี้โสดมานาน
แต่
แต่
ยังขวัญ
แต่โสด
โสด
ขวัญอันนี้โสดมานาน
ชอบกัน
โสดมานานแล้วค่ะก็ นานนะคะ
เออ
มีคนมาคุยคุยทำให้รู้สึกแบบว่าเราอยากจะออกจากร้านเล็บบ้างไหมอะไรเงี้ย
ก็มีแต่ว่าพอพอการที่เรามีมีความรับผิดชอบอะค่ะเราออกไปไม่ได้ อันนี้คือพูดซีเรียสจริงๆนะมันมันมีสิ่งอะไรที่เราต้อง handle อยู่อย่างเงี้ยขวัญก็เลยแบบเอ๊ะธุรกิจตรงเนี้ยขวัญหาคนที่เขาอยากจะทำแล้วเติบโตมาแล้ว take over ร้านขวัญไปดีกว่าเพราะว่าขวัญมีให้ครบหมดทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะแบบตกแต่งหน้าร้านคือคุณแค่แบบมาแล้ว manage ต่อได้เลยอย่างเงี้ย
แต่เหมือนอุปสรรคเราตอนนี้คือเหมือนไม่มีเวลา
ใช่
ขวัญขวัญไม่มีเวลาเลยไม่มีเวลาแบบพักไม่มีเวลาอยู่กับตัวเองตื่นเช้ามาคืออ่านไลน์กลุ่มพนักงานกินข้าวกับพนักงาน
ค่ะ
เพื่อนก็ไม่ค่อยได้เจออะไรอย่างเงี้ย
แล้วสเปคเราตอนนี้ล่ะเพราะบางคนก็ไปขอบอกก็ต้องมีสเปคตอนนี้เปลี่ยนไหม
เออมี reference
สเปคไม่ต้องมีแล้วค่ะ
ไม่มี
ใครก็ได้
สเปคไม่ต้องมีมาแล้วค่ะ
ใครก็ได้เหรอ
แล้วต้องมาแบบไหนคะถึงจะได้เป็นแฟน
มาแบบเหนือเมฆ
เออ
อ่า ต้องลอยมา
บินมาเลย
บินไปเลยลอยมาเลย
เออ
มาจริง
พี่ขวัญพอเราเซ้งร้านอย่างนี้เราจะเสียดายไหม
อะไรนะคะ
เราจะเสียดายไหมถ้าเราเซ้งไปร้านมา
ถ้ามีคนมาดูแลอ่ะ
เออ
เออขวัญขวัญไม่ได้เสียดายนะแต่ว่าขวัญรู้สึกว่าขวัญมอบโอกาสมอบอาชีพให้คนอื่นมากกว่าเพราะว่าขวัญมีสิ่งที่ขวัญต้องไปหยิบจับทำอะไรอย่างอื่นที่มันมากกว่านี้แล้วก็เรามีที่แบบคนอื่นเขาสามารถไปสร้างประกอบวิชาชีพได้อีกแล้วก็ขวัญเชื่อว่าคนที่เขาอยากทำเล็บอยากต่อขนตาอยากมีหน้าร้านที่สวยๆแบบเนี้ยมีเยอะแต่หายากซึ่งตอนนี้ก็คือเราไม่ต้องตกแต่งแล้วก็แค่มาที่ร้านขวัญคุณก็จะเห็นที่ร้านขวัญเนี่ย
อืม อืม
เทคโอเวอร์ไปไปเป็นของเขาเขาเป็นเจ้าของได้เลยขวัญขายขาดแล้วก็ไม่เก็บ จี พี ด้วยเราถือว่าขวัญทำมาแล้วขวัญก็ให้เพราะว่าเงินได้มามากพอแล้วค่ะ
เออ
แต่ถ้าคนเข้ามาจีบก็พร้อมเปิดเนาะ
ถ้าจีบคือรับไปก่อนแล้วก็จีบ
เอาร้านทำเล็บของไป
ขวัญ
ใช่
ก่อน
ใช่เพราะว่าไม่งั้นคือเราก็จะแบบว่า ทำงานตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ติดอย่างเดียวก็คือร้านทำเล็บนะคะ
ใช่แล้วเราอาจจะมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น
คอนเซ็ปต์ตอนนี้ก็คือสวยโสดมีร้านทำเล็บเนาะ สวย
ยังไง
สวยโส
สวย
อ่ะ
ดเก่ง
โสด เก่ง
เออ
เช็คโอเวอร์ร้านทำเล็บไปเลยค่ะ
แล้วก็เดินก็เชียร์ด้วยนะ โอเคค่ะ
เชียร์เก่ง
ไม่ก็คือ
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว